เก่งค่ะรับไม่ได้รับไม่ได้รับไม่ได้อย่าทำอย่างนี้กับหนูหนูรับไม่ได้หนูรับไม่ได้หนูรับไม่ได้ รับไม่ได้รับไม่ได้รับไม่ได้ทำอย่างนี้กับหนูหนูรับไม่ได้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  รับไม่ได้หนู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 รับไม่ได้ ไป อ่ะ รับไม่ได้หนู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 รับไม่ได้ทำอย่างนี้กับหนูหนูรับไม่ได้ รับไม่ได้รับไม่ได้หนูรับไม่ได้หนูรับไม่ได้ทำอย่างนี้กับหนูหนูรับไม่ได้
นี่ถ้าพูดถึงตาเห็นนะเขาจะทำตามไอ้นี่ตาไม่เห็นนะ
รับไม่ได้รับไม่ได้หนูก็รับไม่ได้หนูรับไม่ได้หนูรับไม่ได้
แต่กลับทำตามได้ไงไม่รู้อ่ะเนี่ย รู้ได้ไงว่าคำพูดคำเนี้ยใส่หัว
รับไม่ได้รับไม่ได้หนูรับไม่ได้หนูรับไม่ได้ รับไม่ได้หนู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 รับไม่ได้
เก่งเว้ย
ของใครก็เหรอ
เก่ง รับไม่ได้หนูรับไม่ได้หนูรับไม่ได้ค่ะหนูรับไม่ได้ค่ะหนูรับไม่ได้หนูรับไม่ได้หนูรับไม่ได้
โก้เหรอ
ถามนี้กินเกาเหลาไหมเนี่ยเกาเหลามาแล้ว
รับไม่ได้หนูรับไม่ได้ฮะ
ถามนี้กินเกาเหลาไหมเนี่ยเกาเหลามาแล้ว
หนูกินเกาเหลาไหมลูกเกาเหลามาแล้วเนี่ยอ่ะ
นั่นไงทำปาก
อาจจะ
เดี๋ยวมือลอง
งำ
มาใหม่ไหมมาใหม่ไหมมาใหม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มือนะ ไม่เอาไม่เอา
โอ้
มันร้อน
ไม่เอา
เกาเหลา
ร้อนร้อน
ไม่เอา
ลูกชิ้นยักษ์
ร้อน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 
เอาไหมเอาไหมกินไหมกินไหมกินไหม
เกาเหลาไหมลูกเกาเหลาไหมเกาเหลาชิ้นยังไหมเกาเหลาไหมไม่เอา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 
เอาเกาเหลาไหม ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา
ต้องเอานะ
ไม่เอาคุณตอบเอานะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอร่อยไหมอร่อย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 ไม่เอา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 รับไม่ได้หนูรับไม่ได้หนูรับไม่ได้
อร่อยไหมอร่อยไหมไม่อร่อยไม่อร่อย ไม่ ไม่อร่อยไม่อร่อย
เอาใหม่กับแม่หนึ่งสองสามรับไม่ได้รับไม่ได้รับไม่ได้หนูรับไม่ได้หนูรับไม่หนูมองเห็นใช่ไหมอ่ะหนึ่งสองสามรับไม่ได้หนูรับไม่ได้หนูรับไม่ได้ เก่งมากมันเก่งที่สุดรับไม่ได้หนูรับไม่ได้หนูรับไม่ได้หนู
ถามนี้ว่ากินส้มตำไหม
แม่เมาหัวกินส้มตำไหม รับไม่ได้หนูรับไม่ได้หนูรับไม่ได้หนูรับไม่ได้
ไม่ถามว่ากินสเต็กไหมสเต็ก
สเต็กเอาไหมลูกไม่เอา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 
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอาบัวลอยไหมลูก บัวลอยไหมคะไม่เอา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 
อะไรก็ไม่เอา
อีกเอาอีกเออ
ไม่เอาไม่เอา เอาปลากิมไข่หวานไหมไม่เอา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 เอายำหัวไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่
ไม่เอา ไม่เอาไม่เอา
ยังไม่พูดเลย
เอาไม่เอา
ยังไม่ฟังเลย
เอาธรรมโลไหมไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาอะไร
ไม่เอาไม่เอาไม่ เอา ข้าวขาหมูข้าวขาหมู
ข้าวขาหมูไหมลูกไม่เอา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 หนูรับไม่ได้
ข้าวมันไก่ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ไม่เอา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 เอาก๋วยเตี๋ยวไหมลูก ก๋วยเตี๋ยวไหม
อ่ะคิดก่อนคิดก่อน
คิดก่อน คิดก่อนคิดก่อนเอาป่ะ
รับไม่ได้หนูรับไม่ได้หนูรับไม่ได้แม่ปวดหัวแม่ปวดหัว
ไม่เอาไม่เอานะ
เอาไม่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 เอาขนมจีนไหมลูก เอาไหมไม่เอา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 เอาโจ๊กไหม เอาโจ๊กไหม เอาโจ๊กไหมลูกไม่เอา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 กินข้าวไหมไม่เอาไม่เอาไม่เอาข้าวไข่เจียวไหมลูกไม่เอา เอาก๋วยไม่เอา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 
ไม่เอาอะไรเลย
เอาคิดถึงพ่อไหม
นะคิดก่อนคิดก่อน
คิดถึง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 ไหม
มาแล้วข้าวไข่เจียว
คิดถึงเอาข้าวไข่เจียวมาละเอาข้าวไข่เจียวน้องเอาไหมข้าวไข่เจียว
อ่ะ นี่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 ข้าวไข่เจียว
ข้าวไข่เจียวเอาไหมลูก
ระวังมือเขาต้องหลงนะ
ข้าวไข่เจียว
ข้าวไข่เจียวน้องเอาไหมเอาไม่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 เอาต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 า
ระวังมือระวังระวังมือตกนะ
ข้าวไข่เจียว
ตาตา ตาเต่าเจียวไม่เอาเหรอลูกอ๋อตาเต่าเจียวไม่เอาเหรอลูก เหนื่อยแล้ว ไม่เอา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 รับไม่ได้หนูรับไม่ได้หนูรับเอาไหมลูกเอาไหมไม่เอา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  รักแม่ไหม
อ่ะคิดก่อนคิดก่อน
อาจัก
อ่ะอันนี้ไม่ใส่หัวอันนี้ไม่
อาจัก
คิดก่อนคิดก่อน
ใส่หัวเลย
เอ
อันนี้ไม่ใส่หัว
อ คิดก่อนคิดก่อน
เอา
เอามา
ไอ้แสบไอ้แสบของแม
ไว้หน้าแม่หน่อยสิลูกเอ้ย
่ ไม่จับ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  ไว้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  เอากินก๋วยเตี๋ยวไหม มาม่าไหมโอเค โอเค โอเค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 ไหม โอเคไหมโอเคก่อนโอเคโอเคอ้าวโอเคโอเค อะไรคะลูกน้องเอาอะไรคะกินโอเลี้ยงไหมลูก
มาข้าวมาแล้วกินข้าวกัน
มัมมัมโอเลี้ยงอะไรกินข้าวกันก่อนเลยค่ะ
กินข้าวกันกันนะคะ
เอากินข้าวกันก่อนเลยค่ะน้องมัมโอเลี้ยงไหมเก๊กฮวยไหมลูกเก๊กฮวยสีเลียวกับหนูอะเอาไหมคะหนูชอบสีเหลืองสีเหลืองอ่ะเลยสีเหลืองเก๊กฮวยเก๊กอ่ะไม่เอา เอาเก๊กฮวยอร่อยอร่อยเก๊กฮวยไปจริง มา มากินเก๊กฮวยมาแม่ให้กิน อะเก๊กฮวยหม่ำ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 เก๊กฮวย ผ่านแล้วกันลูก
ให้ชิมรสไง